I mean
ไม่ก็ไฟเยอะ
พี่ขับแล้ว ต่อแล้วอ่ะ แต่ เรือมาแล้วนี่ไง นี่ไงรอแล้วนี่ นี่ไงอลังการซีรีส์ให้เดินมานี่เหรอ
เออ อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เนี่ยเสาเนี่ยไปจะตรง 对啊，如果这个船是直接到对岸的话。
高一点，高一点，好，好，别动啊！握手吗？
ตัวอะไรบริษัทแกให้เราทุกคน
รอที่
Ay, ina, mamaya na. They don't have anything to fireworks.
Main dishes.
แล้วก็ใหญ่กว่านี้หน่อย120
สู่แห่งคืนยืนกายเพื่อตรัสแม่ลานตัดสึกสมเอ่ยอารมณ์ไม่ เมืองมารจะเป็นสุขเอ่ยสนุกสบายเอ่ย เจ้าเร่งพันหายไป เอ่ยเจ้าเร่งพันหายไปเอ่ยให้ทันการ
เบญกายรับราชบันหาร ออก จากปราสาทราชชัชวาน หอกข้ามชลทาน ผ่านมา
เกอร์แล้วพี่เดินได้เลย ขอสติ๊กเกอร์ด้วยพี่ ของพัดเนี่ย
Four Seasons ครับ Four Seasons Four Seasons Capella รถนาวรถนาว Four Seasons Capella Hotel Four Seasons Capella Hotel รถนาวรถนาวรถ coming now ซันครับ Four Seasons Capella.